กินเป็นก้อยเสือเหนียวบ่
แม
โอ่
น
้
แห้งๆแหม มื้อนี้ได้ของฝากมา
พุ่นแล้ว
โอ้โหผักกระเดา
ไอ้เพิ่นเอามาให้มาจากบ่อปลา
เพิ่นว่าต้นนี้แซ่บที่สุดเด้
จ้ะ
มื้อนี้สิกินกับ
บ่ต้องลวกกระแซ่บเพิ่นว่า
ก้อยเสือเหนียวแซ่บๆไป
แม่น ไปเฮา
จัดคุณแม่
ว่า
บ่ต้องผักอื่นนะคุณแม่เด้อ
ของเด็กของแซ่บ จ้ะจ้ะจ้ะ
เอาผักกระเดาอย่างเดียว
แม่น
ผักกระเดาเราดากคิดถึงยายคิดถึงยายแน่น
คือกินแน่นๆ
อาจารย์วูดดี้เนาะ
มันกระเดาเด้าดากมันนี่นะ
อุ้ยเนื้อยังแม่นี่
เนื้อเสือ
ว้า
จ้ะเก็บไว้ได้เท่านี้แหละ
ลาบ
ยายน้องเห็นผักกระเดามันงามหลายอยากกินก้อยเสือ
ก้อยเสือ
แม่นจ้ะ
แซ่บเลยเนาะ
จ้ะ
กับผักกระเดาแม่นบ่
แม่น
เอา ซับแบบเหนียวๆเลยแม่เด้อลาบเหนียวเด้อ
เอาเสียวเสียวสับบ่
เออเอาซับเอาบ่ต้องซอย เอาซับเอา ลองเฮ็ดแบบลาบเหนียวโบราณแบบบ้านเฮานะ ว้าว
เสร็จแล้วก้อยเหนียวเสือ
มื้อนี้แซ่บๆกันนะ
มันคือหอมดีแต่เสือนี่นะ
คั่วๆสิหลายๆก็หอม นี่ ป๊าบมือหอมถึงแม่
หอม <laughs> เนื้อเสือมันก็หอมอยู่แล้วยังเจอข้าวคั่วเจอพริกป่นไปอีกอ่ะสุดยอด
อ่ะหอมลงมาหอมลงมา
มาแล้ว บอกแล้วว่าอยู่ร้านก็ได้กินของในร้านมันน่ะก็แซ่บคือเก่านั่นละ <laughs> นี่ละ
อ่ะ ชิมยังล่ะแม่ เป็นจังได เอารสจะจัดได้ไหม
มันดีดีพ่อ
จัดไป
จ้ะไป
จัดปลาเขามา
หากินเฮาบัดนี้
สวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ับผม นายฮ้อยเผือกวิถีตามข้อมือนี้
มื้อนี้กินก้อยเสือ
ได้ผักกระเดา
แบบเหนียว
ผักกระเดามา
ยายน้องฟัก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 
ก้อยเสือเหนียว
จ้ะ
ได้ผักกระเดามากก็เลยว่าสิเรียนผักกระเดาอย่างเดียว
<laughs>
มึงลองมึงได้
เอา บักทั่วเก็บมาแตะบ้านเอ้พ่อ
ผักกระเดา อันนี้บักตัวปลาบักตัวปลาตัวดง
<laughs> ตัวปลาถั่วดงเก็บมาแตะบ้าน
เออเบิ่งดู
หน่วยน้อย
พระเจ้าก็ว่ามันแซ่บตัวต้นผักกระเดาปุ๊บปุ๊บ อันบ่แม่นภาคเฮาเด้เอามาแต่นี่แหละอยู่ แถวบ้านน้อยอยู่นั่นแหละเบิ่งดู
เป็นไง
มันแม่
ว่า
มัน แซ่บ
จัดการเราสั่นคันว่ามัน ยายน้องก็อยากกินข้าวอยู่
ก้อยก็แซ่บ
เหนียวโลดมาเด้อจ้ะเด้อมา กินก้อยเหนียวน้ำกัน
ปกตินายฮ้อยบ่มักผักกระเดาเด้ เนาะ
มันสุดยอดเลย
บ่ต้องลวก บ่ต้องลวกง่าย ยายนุ่งกับบ่มักลวกนายฮ้อยกับบ่มักลวก
ลวกมันขม
จัก มันว่ารสขมเนี่ยล่ะ
ฮะ
เอาลงในคลิป แห้งลวกแห้งลวกเอาน้ำขมมันออกนะ
อันนี้แซ่บกว่า
บอก
ยายนุ่งการันตีเลย
เป็น
มา
มักไปมากมากเนาะ
อืม
โอ้ มันจบ
หูดผักกระเดาใส่ข้ามเขา จึงค่อยมาคุยเอาเนื้อเอาก้อย อืม อ๋อ
เข้าท่าเข้าท่า หมกพริกว่าเป็นตาย่าน
ลองกัดเบิ่ง เผ็ดปะ อืม
นี่ปล่อยไหม ไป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 
อืม
โอ้
หอมดี บางพริกอันนี้หอมดีเลยพ่อ
หอมเนาะ เผ็ด หอม
บักพริกว่าเผ็ดมันจะเป็นบักพริกเลยบ่ อืม
เห็นเนื้อขาวๆอย่าประมาทมันเด้อ
อ่ะ
เป็นจานเลย
นี่ละ
อย่าเทียบมันดอก
หมดผักกระเดาใส่ข้ามเขาสักกัน มันจะค่อยเข้ากันดีป่ะนี่ <laughs>
พูดแล้ว
อืม
ก้อยเสือเหนียวเนี่ยแซ่บ เห็นรสจะจัดมาไหมแล้ว โอ้บักพริกแม่ บ่ทันได้เศร้านี่อยู่
เฮ็ดให้แต่ลูกค้ากิน เจ้าของยังบ่ทันกินเสืออยู่ ก้อยเหนียวเสือ เคยตั้งแต่ซอยหางร้อยเลือด
แซ่บ
เพราะส่วนมากเพิ่นสิสั่งซอยหางร้อยเลือดเสือ
ความเคยชิน
จ้ะ
ความเคยชิน
แต่เวลาเรา ตักซดเข้ากับเลือดกับ นี่มันเข้ากันดีแท้ๆเดะ มัน หวานเลือดพร้อมนะ
ผักกะเดาตัวนี้มันบ่ขมอีก
แซ่บอีหลี
ตัวนี้กิน ปกตินายฮ้อยเป็นคนบ่มักผักกะเดาเด้ เป็นคนที่บ่มักเลย มักดินฟ้ากับผักกะเดานี่บ่มัก
มันแต่ยายนงละมัก
อืม ถึกปากถึกปาก
<coughs> บักถั่วป้อมหน่อยก็หวานดีเนาะ
ตัวปลูกหลังบ้าน
อืม
แบบอยู่ เพราะว่าพันธุ์อย่างพันธุ์ญี่ปุ่น มันได้อะ ตัวคุมอย่าง
เป็นสันๆนะ
เป็นคนคอลแกร คือแต่คือบักตัว
<laughs>
มันบ่สมบูรณ์นะ
คือบักถั่วสิหมด
อืม อืมอืม
โอ้ คุยซะเถาะ มันก็มาแซ่บแท้
อืม อืม อืม
พริกหน่อยก็ เข้าท่าดี อ๋อ มันจะบอกตัวจังเลย นี่แหละ แหนบก้อย ใส่ใบผัก
ว้าวพริกเนี่ย เผ็ด ขอตัวเข้าไป ว้าว
ไอ้ไก่กินตัวน่ะมันจะพ่วงไง
โอ้ยอยากเนาะ พริกเผ็ดกินหมักสะเดาดีกว่า
ก็เราตัวนี้แซ่บครับ
บ่ไหว
ของยายน้องต้นอยู่หน้าบ้าน เป็นจังซี่ได้บ่ กับพันธุ์เดียวกัน บ่ขมเลย
ท่านกินใบ
มันก็บ่ใหญ่เนาะ <laughs> ใหญ่บ่ได้จักเทื่อ
บ่ให้มันไง ดีถ่วมเฮือน
ปลูกไว้หน้าบ้าน
กอกก็ไปกินหมากเที่ยวหรอกจะใบก็ กอกบ้านห้อง
มันดีแล้วมันได้กินใบ
โอ้ ขอบคุณเด้อ เจ้าของมักกะเดา ผักกะเดา
อ้ายอยู่บ่ปานหน้าบ้านนี่ล่ะ เอามาให้ แซ่บ
อันนายฮ้อยกินได้แบบนี้เนี่ยบ่ขมอะ
ปกติเพิ่นสิบ่ค่อยกิน
บ่มัก
น้ำยานงผักเรา
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คือที่พ่อทำนี่แหละผักกระเดา เกือบเบิด ก้อยเอาไว้จังไหม อัน เดี๋ยวแขกไปไทยมา
<laughs> อันมีแนวกินติดจังไงจิ
อิ่มคักมื้อนี้ โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแล้วครับผม อย่าลืมกดใจ กดไลค์กดแชร์คันไผท่าน เปิดการมองเห็นบ่เห็นนายฮ้อยก็ได้คิดฮอดนายฮ้อยก็พิมพ์เข้ามาใหม่
แม่นจ้ะ
เนาะ นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานมาเฮาก็สิเด้งปึ้งขึ้นมาหาดอก
โอ้
สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อตู้แม่ตู้พี่น้องบ้านเฮา
ขอให้แต่มีแต่ความสุขความเจริญจ้าสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้าเด้อฮักกันคือเก่าจ้า